เนทีรีมีพลังมองเห็นตัวตนที่แท้จริงภายในใจคน
Hmm.
เจคเป็นลูกครึ่งและเป็นอวตารด้วย
Hi.
แต่แม่สาวนาวีสามารถมองเห็นวิญญาณของเขาได้ มาดูกันว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปได้ในลาลิลูเลย มาเลือกกันว่าใครจะได้ไปในแพนโดราวันนี้ ฉันเฝ้าฝันถึงการเดินทางมาโดยตลอดเลยล่ะ เธอกำลังจะได้แปลงร่างครั้งใหญ่เลย ใช้ดินปั้นเพื่อปั้นใบหน้าใหม่ จมูกแบบนี้คือลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของเผ่านาวี พวกเขามีผิวสีฟ้าและผมสีดำขลับ มาทำพื้นผิวให้ใบหน้ากัน ได้เวลา contour หน้าแล้ว เติมลายแถบไปทั่วร่างกาย วาดดวงตา และถักเปียโดยการมัดด้ายเส้นลวด เนทีรีสวมเสื้อสีน้ำตาล และผ้าเตี่ยวห้อยบนสายเส้นหนาๆ มาทำลูกโป่งรูปหมากัน หยุดนะ ไม่ใช่แบบนั้น พวกเราต้องใช้ลูกโป่งลูกนี้อยู่ดี ดึงสายลวด และหางยาวๆก็เสร็จแล้ว วาดลายทางบนหางนั่น มีกำไลเหล็กและหนังบนแขนและขาทั้งสองข้างของเธอ เนทีรีถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวของหัวหน้าเผ่า เธอจึงเติบโตขึ้นมาอุทิศตนให้กับเผ่าพันธุ์และดาวของเธอ
Hmm.
เธอสังเกตเห็นคนแปลกหน้าอยู่ท่ามกลางต้นไม้ ระวังตัวเอาไว้ หน้าที่ของเธอคือปกป้องดินแดนของเธอ
Hi.
อย่าได้กลัวไป ฉันไม่ได้มาไม่ดีนะ พวกเราไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเจอเลย
Hi.
ฉันทำผิดสัญญากับพ่อแม่ด้วยการคุยกับคนแปลกหน้า แต่ฉันเห็นบางอย่างในตัวนาย นายไม่เหมือนคนอื่น ถ้าฉันต้องเลือกคู่ชีวิตแล้วก็ฉันจะเลือกเธอ ดังนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับฉันใช่ไหม ใช่แล้ว ฉันพร้อมยอมรับทุกคำตอบแล้ว เธอนี่โชคดีจังเลย คนบนท้องฟ้า ฉันตกหลุมรักเธอเข้าแล้ว แม้แต่ประเพณีของตระกูลก็ไม่สามารถทำลายสานสัมพันธ์ของพวกเขาได้ ใช้สายเล็กๆ และขนนกทำสร้อยคอ ขนนกสีสดใสตกลงมาจากนกที่กำลังบินอยู่ ทำให้ผู้สวมใส่มีพลังอำนาจและกล้าหาญขึ้น เจ๊กบินอย่างรวดเร็ว จนเกือบจะทำของขวัญหล่นหายไป แต่สร้อยคอยังอยู่ดี ไม่เป็นไร ที่รัก รับสิ่งนี้ไปเป็นตัวแทนของความรักฉันนะ
Wow.
สวยมากๆเลยล่ะ ฉันทำเองเลยล่ะ ตั้งใจมากๆเลยด้วยนะ สร้อยคอเส้นนี้จะเป็นเครื่องรางนำโชคของฉันล่ะ ของขวัญชิ้นนี้สานสัมพันธ์ของพวกเขาให้ใกล้กันยิ่งกว่าเดิม ตุ๊กตาเด็กสามารถแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนเด็กได้ ทำทรงจมูก ระบายสีผิวเป็นสีฟ้า เด็กน้อยสามารถมองเห็นในความมืดได้ และลายบนตัวของเธอก็ช่วยให้พรางตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถักเปียยาวที่ทำจากริบบิ้นสีดำ ชุดชั้นในมีสายคือชุดตัวแรกของเด็กน้อย ต้นไม้แห่งวิญญาณคือสถานที่ที่เราสามารถเชื่อมจิตถึงเทพีเอวาได้ ผู้อาศัยในแพนโดรามาที่นี่เพื่อขอคำแนะนำหรือความช่วยเหลือ ใกล้ต้นวิลโลต้นนี้คุณจะรู้สึกได้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งหมด การปรากฏตัวของเอวาทำให้เรามีลูก เราจะตั้งชื่อลูกว่าโออินารา ฉันหวังว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะเติบโตขึ้นมาอย่างกล้าหาญเหมือนมอสเซอร์ของเธอ เนทีรีจะเป็นมอสเซอร์ที่ดี เอาหุ่นไดโนเสาร์ตัวเก่ามาและขัดถูตรงเท้า ทำปีกจากกระดาษโฟมหนึ่งคู่ พวกมันจะพาคุณบินขึ้นไปบนฟ้าได้ ระบายมังกรด้วยสีประจำตัวของมัน โปรยดินดำๆและผงขี้เถ้าบนปีกของมัน มาทำรายละเอียดเพิ่มเติมต่อกัน และอย่าลืมเรื่องผมสีฟ้าด้านบนหัวด้วยล่ะ โทรุกเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวนาวี ชาวแพนโดราชื่นชมพลังดิบและความงามของมันมาหลายศตวรรษ โดยมองว่าโทรุกเป็นศูนย์รวมแห่งโชคชะตา และความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งหมด โออินารากลับกลายเป็นคนที่กล้าหาญมาก เธอไม่กลัวสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ตัวนี้เลย และเธอก็เล่นกับโทรุกอย่างมีความสุข สักวันเธอจะสามารถขี่มันได้ เธอจะกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ถูกเลือกโดยโทรุกมักโตะ เราสามารถทำสิ่งมหัศจรรย์จากไฟ แอล อี ดี ได้ พันแถบกระดาษโฟม และใส่ขนนกบางๆข้างในวงแหวน ใส่ผ้าเช็ดและหลอดไฟ แอล อี ดี ข้างในส่วนว่างๆของ blister pack ต้นไม้แห่งจิตวิญญาณคือต้นวิลโลยักษ์ที่เติบโตอยู่ด้านล่างของกำแพงหินเป็นเวลาหลายศตวรรษ เมล็ดของต้นนี้คือเป็นผู้นำสาร พวกมันเป็นจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ที่สุด หากคุณเห็นพวกมัน นั่นหมายความว่าคุณได้รับพรจากเอวาผู้ยิ่งใหญ่ โอ้ ดูสิ ไม่ใช่แค่หิ่งห้อย วิลโลเลือกลูกของพวกเรา จิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ของเธอดึงดูดความสนใจของต้นไม้ต้นนี้ ตอนนี้ฉันไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับชะตากรรมของเธอแล้ว โออินาราได้รับพรแล้ว มาทำชิงช้ากันเถอะ เราสามารถหาเปลือกไม้ได้ง่ายๆบนแพนโดรา ชิงช้าแขวนอยู่บนกิ่งไม้ที่มีปุ่มดอกไม้ ที่นี่ชื้นมากๆเลย หญ้ามอสเลยขึ้นเต็มไปทั่วเปลือกไม้ และกิ่งไม้ที่รับชิงช้าเอาไว้ก็ถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ เนทีรีเจอที่ที่แสนอบอุ่นแห่งนี้เข้า ชิงช้าตัวเก่าไม่ได้โยกให้เด็กๆคนไหนมานานแล้ว แต่เสียงหัวเราะของโออินาร่าช่วยฟื้นให้เถาวัลย์กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และพวกมันก็งอกดอกใหม่ขึ้นมา คุณพ่อเองก็อยากเล่นกับลูกของเขาเหมือนกัน คุณแม่จะได้มีเวลาพักผ่อน
อืม <chuckles>
เจคตื่นเต้นมากๆที่ได้เล่นกับลูกสาวของเขา มันทำให้เขาเกือบรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลย เราจะใช้ผ้าตาข่ายผืนบางนี้ทำเปลหรือเตียงนอน รัดตรงมุมแบบนี้ เพิ่มกิ่งไม้ทับเป็นกรอบ ตกแต่งเตียงนอนด้วยเถาวัลย์และดอกไม้ตูมสดๆ คุณแม่พาลูกสาวไปสถานที่ลับ ที่นี่ปกคลุมไปด้วยภูเขาและต้นไม้สูงใหญ่ ไม่มีใครจะหาเปลนอนของเธอเจอได้ และเจ้ามังกรก็จะไม่มารบกวนฝันของเธอด้วย เจคและเนทีรีกำลังพาลูกน้อยเข้านอน เธอต้องพักผ่อนนะ โตขึ้นก่อนถึงจะเล่นตอนกลางคืนได้ มาร้องเพลงกล่อมลูกของเรากันเถอะ ฝันดีนะ ตัดลูกศรออกมาจากไม้ไอศครีม ขัดมุมด้วยตะไบเล็บหยาบๆ ตัดโครงสำหรับของเล่นออกมาจากไม้จิ้มฟันโดยการมัดรวมกันด้วยด้าย เธอบินด้วยแท่งไม้อย่างเดียวไม่ได้หรอก พวกเราต้องมีปีกที่แข็งแรงด้วย ทำให้กระดาษโฟมแวววาว เพิ่มขนนกยาวๆด้านข้างปีกและลำตัว แบนชีของเล่นมีสิ่งที่แนบมาที่สะดวกมาก มันสนุกมากที่ได้เล่นกับมัน แม่จำเป็นต้องมาหาเอวาเพื่อขอคำแนะนำ และพ่อตัดสินใจที่จะใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์กับลูกสาวของเขา มีหลายสิ่งให้ทำที่นี่ โออินาราพบวิธีใช้ไม้แล้ว ฉันคิดว่าฉันรู้ว่าคุณหมายถึงอะไร ตอนนี้ฉันคิดอะไรออกแล้ว ชิไม่แอบมองสิ ภายในไม่กี่นาทีโออินาราก็ถือแบนชีทำเองอยู่ในมือ สาวน้อยผู้กล้าหาญจินตนาการว่าตัวเองเป็นมังกร ตอนนี้พ่อของเธอช่วยเธอบิน แต่เธอมีแบนชีอยู่ในมือด้วย ไปกันเลย ร้อยลูกปัดหลากสีบนด้ายสังเคราะห์ เพิ่มตัวล็อกเพื่อไม่ให้ลูกปัดหก
หืม
เจคบอกฉันว่าเธอลองเคี้ยวไม้เสียบระหว่างเดิน ฟันของเธอกำลังโต ฉันเข้าใจนะ ดูสิ ฉันมีอะไรมาให้ด้วย โออินาราสนใจมาก มันยอดเยี่ยมมาก ลูกปัดนวดเหงือกของเธอ และหันเหความสนใจจากความเจ็บปวด วันนี้ลูกไม่จุกจิกเลย ต้องขอบคุณสิ่งประดิษฐ์ของแม่ที่ทำให้ทั้งครอบครัวได้นอนหลับฝันดี การรวมตัวที่ได้รับพรจากต้นไม้แห่งจิตวิญญาณเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดบนเส้นทางสู่ความสุข และตอนนี้พวกเขามีทารกที่แสนวิเศษไปเลย กดไลค์ให้วิดีโอนี้ และหากคุณติดตามลาลิลู คลิกที่กระดิ่ง คุณจะได้เห็นไอเดียตุ๊กตาใหม่ทั้งหมดของเราก่อนใคร